ในขณะที่แบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนที่มีชื่อว่า Ryuka จงเซินนะครับได้มีการแนะนำรุ่น Breakout 150 อย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ซึ่งก่อนหน้าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ได้มีการแจ้งข่าวกับร้านจำหน่ายของตัวเองว่า จะมีการนำรุ่นนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทย และมีราคาที่ย่อมเยาและเร้าใจตลาดอย่างแน่นอน นี่คือ Ryuka Breakout 150 มินิสปอร์ตที่มีการนำรูปแบบดีไซน์ของ MV Agusta ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับที่คล้ายคลึงกับรุ่นของ Brutale 800 Dexter มาเป็นต้นแบบในการพัฒนา แต่ว่าโครงสร้างตัวถังแบบ Trellis Frame นะครับคล้ายคลึงกับ Ducati Monster 795 และ 796 เป็นเฟรมท่อคู่ขนาน อย่างไรก็ตามครับ เฟรมตัวนี้เป็นเฟรมหลอกที่คล้ายคลึงกับ GPX Demon 125 ในรุ่นแรก ขณะที่ GPX Demon 150 GN รุ่นใหม่นั้นจะเป็นเฟรมถักตัวจริงนะครับที่ใช้งานจริง ไม่ใช่เป็นเฟรมหลอกอย่างที่เคยทำกับตัวของ Demon 125 ดังนั้นนะครับจะเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาที่ถือว่ามีความแตกต่างกันในขณะนี้ เดิมทีก็มีกระแสข่าวว่า Ryuka จะเปิดตัว Breakout ในราคาที่นะครับประมาณ 50,000 บาทบวกลบ แต่ว่าล่าสุดนั้นการเปิดตัวที่งาน Motor Expo 2016 นั้นวางราคาอยู่ที่ 59,900 บาท ก็จะแพงกว่า Demon 150 GN นะครับประมาณ 1,400 บาท แต่ว่านี่คือราคาในงานนะครับหลังจบงาน Motor Expo แล้ว คาดว่าจะมีการปรับราคากันอีกครั้งหนึ่ง จุดเด่นของ Ryuka Breakout 150 คันนี้ก็คือ รถมินิสปอร์ตเครื่องยนต์ 150 cc สูบเอียงนะครับใช้วงล้อหน้าหลัง 12 นิ้ว ซึ่งแตกต่างไปจาก Demon 150 GN ที่ใช้วงล้อแบบ 14 นิ้ว จะเห็นได้ว่าทุกค่ายได้มีการปรับแผนขยับเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้น จากเดิมนะครับ 125 cc ขึ้นมาเป็น 150 cc ในแบบมินิสปอร์ตที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นอกจากนี้นะครับ Ryuka Breakout ยังโดดเด่นด้วยชุดเรือนไมล์แบบ Full Digital Upside Down หน้าพร้อมด้วยดิสเบรกลูกสูบคู่ ที่มาพร้อมกับจานเบรกแบบ wave rotor หรือว่าจานคลื่นนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นความแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆ ก็คือท่อไอเสียที่มีปลายออก 3 ท่อด้วยกัน เป็นการนำรูปแบบดีไซน์ของท่อไอเสียจาก MV Agusta นะครับมาเพิ่มความโดดเด่นกับตัวรถ ส่วนสวิงอาร์มตัวนี้เป็นสวิงอาร์มทรงสามเหลี่ยมอลูมิเนียมอลลอยนะครับที่เป็นการนำมาตกแต่งเพื่อการโชว์ในงานครั้งนี้เท่านั้น ตัวจริงคือคันนี้ครับ นี่คือ Ryuka Breakout 150 ที่เป็นการย่อสัดส่วนลงมาจาก MV Agusta Brutale 800 Dexter อย่างสวยงาม ต้องมาดูกันครับว่าการปะทะกันนะครับระหว่าง GPX Demon 150 วงล้อ 14 นิ้ว และ Ryuka Breakout ล้อ 12 นิ้วคันนี้นะครับจะมีผลอย่างไรในตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย ราคาถือว่าใกล้เคียงกันนะครับรูปแบบดีไซน์ก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน แตกต่างกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวรถที่ไม่เหมือนกัน นี่คือมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตของเมืองไทยที่ต้องถือว่าเป็นความเข้มข้นเร้าใจอย่างมากในช่วง 1 ปีนับจากนี้ไป เรื่องราวของ Breakout จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ